การแข่งขันที่มีความยิ่งใหญ่มานานเกือบ เจ็ดสิบ ปี กับการแข่งขันความเร็วที่ถูกยกให้เป็นสุดยอดแห่งมอเตอร์สปอร์ต ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือ เอฟ วัน การแข่งขันที่ใช้ความเร็วที่สูงถึง สามร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือจะเรียกได้ว่าเป็นจรวดบนท้องถนนก็ว่าได้ เอฟ วัน ถือว่าเป็นการแข่งขันที่มีการลงทุนมากที่สุดประเภทหนึ่ง เพราะว่ารถ เอฟ วัน แต่ละคันจะมีมูลค่าเกือบ หนึ่งร้อย ล้านบาท แล้วก็พูดได้เลยค่ะว่าทุกๆทีมในการแข่งขัน เอฟ วัน จะต้องเตรียมค่าใช้จ่ายประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ไว้สำหรับการแข่งขันหนึ่งสนามเท่านั้น ทั้งปีจะใช้ทั้งหมดถึง เก้าพัน กว่าล้านบาท และในการจ้างนักแข่งแต่ละคนนั้นไม่ได้มีค่าตัวเพียงแค่หลักล้านหรือว่าหลักสิบล้านเท่านั้น พูดได้เลยค่ะว่านักแข่งแต่ละคนต้องมีค่าจ้างเฉลี่ยสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทต่อปี แต่ส่วนมากในวงการของ เอฟ วัน เราแทบจะไม่เห็นผู้หญิงในการแข่งขันนี้เลย ซึ่งทำให้หลายๆคนก็สงสัยค่ะว่าผู้ชายเหมาะสำหรับกีฬาประเภทนี้มากกว่าผู้หญิงหรือเปล่า Sport Mafia ขอพูดเลยค่ะว่าไม่จริงค่ะ
หากเรานึกถึง เอฟ วัน รายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบที่ใหญ่และดังที่สุดในโลก ภาพที่เราจะเห็นจนชินตาคงเป็นบรรดาผู้ชาย ยี่สิบ คน นั่งหน้าตาตึงเครียด นั่งทำสมาธิก่อนเหยียบคันเร่ง ประลองความเร็วระดับ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนถูกยกให้เป็นประเภทกีฬาที่ตื่นเต้น และอันตรายที่สุดประเภทหนึ่ง จึงไม่แปลกที่กีฬานี้ถูกมองว่าเป็นกีฬาของผู้ชาย เพราะต้องใช้ความกล้าความบ้าในระดับหนึ่ง คนอาจไม่เคยนึกว่าผู้หญิงจะสามารถมาลงแข่งในรายการแบบนี้ได้ เพราะพวกเธอจะมีความละเอียดอ่อนกว่าผู้ชาย คิดหน้า คิดหลัง ประเมินสถานการณ์ต่างๆ แต่จากนี้คงไม่ใช่ เพราะในปีนี้จะมีการจัดการแข่งขันที่จะมีแต่ผู้หญิงล้วนๆ กับ W Series ปัจจัยหลักของการจัดการแข่งขันนี้คือการเฟ้นหานักแข่งหญิงในวงการ เอฟ วัน เพราะสมัยนี้โลกเราไร้การแบ่งแยก ผู้ชายกับผู้หญิงไม่ต่างอะไรกัน ในบางมุมผู้หญิงอาจจะแกร่งกว่า หรือเก่งกว่า หรือเจ๋งกว่า สิ่งที่ขาดหายไปสำหรับวงการ เอฟ วัน นั่นก็คือนักแข่งหญิง ล่าสุดที่มีนักแข่งหญิงในวงการ เอฟ วัน คือเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว และยังไม่เคยสักครั้งที่จะมีแชมป์ เอฟ วัน เป็นผู้หญิง W Series จะเปลี่ยนวงการ นักแข่งในการแข่งขันครั้งนี้จะมีทั้งหมด สิบแปดถึงยี่สิบ คน รถที่ใช้แข่งเป็นสเปคเดียวกันกับรถที่ใช้แข่งในรุ่น เอฟ ทรี หนุ่มๆ ระวังให้ดีนะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดเพราะ Sport Mafia เชื่อค่ะว่าหลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอเพื่อที่จะออกไปก้าวพร้อมกับพี่ตูนสักครั้ง